บทที่หนึ่งแผนการก่อสร้าง จุดจุดจุดแม่ทำไมยังตื่นดึกจังคะหมิงเต้าถือโทรศัพท์มือถือไว้ระหว่างไหล่กับหู มือซ้ายฉีกซองเครื่องปรุงสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกะหล่ำปลีดองอย่างยากลำบาก ในขณะที่มือขวาใช้ตะเกียบจิ้มเปิดวงแหวนโลหะของไส้กรอกอย่างชำนาญ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้ว นี่เธอกำลังบอกฉันเหรอ เธอเพิ่งโพสต์เลิกงานแล้ว ลงในโมเมนต์ของเธอไม่ใช่เหรอ นอนดึกทุกวันร่างกายจะรับไหวเหรอ กินข้าวหรือยัง อย่าสั่งอาหารกลับบ้านเด็ดขาดมันไม่มีประโยชน์ ปลายสายอีกฝั่งเสียงแม่ของเขามีน้ำเสียงที่คุ้นเคยและน่ารำคาญ ฉันกินฉันกิน ฉันทำบะหมี่เองแถมยังใส่ไข่ด้วย หมิงเต้าสูดน้ำมูกพลางมองลงไปที่ไส้กรอกในชามของเขา ดวงตาของเขาเริ่มมีน้ำตาคลออย่างอธิบายไม่ถูก สามปีหลังจากสำเร็จการศึกษาเขาทำงานล่วงเวลาหรือกำลังเดินทางไปทำงานล่วงเวลา มหานครที่ชื่อซีซิตี้แห่งนี้ทำให้เขาเหนื่อยล้าจนแทบลืมรสชาติของบ้านไปแล้ว การที่แม่โทรมาหาเขาตอนดึกๆถือเป็นสิ่งปลอบใจเล็กๆน้อยๆที่เขาทำได้ โชคดีที่การทำงานหนักของเขาในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทน เขาเกือบจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้ว และไม่เพียงเท่านั้นแต่เพื่อนร่วมงานของเขาเซียวเหมยก็ ดีแล้วงั้นคุณก็ควรหา ไฟฟ้าสถิต พักผ่อนบ้างอย่า ไฟฟ้าสถิตทำไมสัญญาณถึง จู่ๆเสียงแม่ของเขาก็กลายเป็นเสียงขาดขาดหายหายผสมกับเสียงสัญญาณรบกวนที่รุนแรง สวัสดีครับค่ะแม่ครับค่ะแม่ครับค่ะได้ยินผมค่ะครับค่ะ สวัสดี สวัสดี หมิง บีบอ สายถูกตัดโดยบังคับ ทันใดนั้นแรงสั่นสะเทือนรุนแรงที่ไม่อาจบรรยายได้ก็เกิดขึ้นจากใต้เท้าของเขา เสียงดังโครม ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ แผ่นดินไหวสั่นสะเทือนจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง แต่แรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังฉีกอาคารทั้งหลังที่อยู่ใต้ตัวเขาออกไปโดยตรง พร้อมกับพื้นดินทั้งหมดออกจากเปลือกโลก ชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบนโต๊ะกระทบและพลิกคว่ำทำให้ซุปหกไปทั่ว ละครอเมริกันที่กำลังฉายอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หยุดนิ่งไปทันที จากนั้นไฟทั้งหมดในห้องก็ดับลงอย่างกระทันหัน ไฟดับ อาการสั่นสะเทือนกินเวลาไม่ถึงสิบวินาทีก่อนจะหยุดลงกระทันหัน แม่ หมิงเต้ากดหมายเลขใหม่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถืออย่างตื่นตระหนกแต่ได้ยินเพียงสัญญาณสายไม่ว่างเท่านั้น แม่ ไม่มีใครตอบกลับ ความกลัวที่ไม่มีใครรู้ทันเข้าครอบงำจิตใจเขาทันที เขาเซไปที่หน้าต่างแล้วกระชากม่านเปิดออก อะไรนะ อะไรวะเนี่ย ดวงจันทร์สองดวงดวงหนึ่งใหญ่และอีกดวงหนึ่งเล็กลอยอยู่บนท้องฟ้าเปล่งแสงสีม่วงอ่อนๆ แสงจันทร์สาดส่องลงมาส่องสว่างไปทั่วป่าดึกดำบรรพ์สีเขียวเข้มไร้ขอบเขตเบื้องล่าง ต้นไม้ยักษ์งอกขึ้นจากพื้นดินโดยมีเรือนยอดบดบังท้องฟ้า มันทอดยาวไปจนสุดสายตาของเขาโดยไม่มีขอบเขตใดๆให้เห็นได้ และโครงการที่อยู่อาศัยของเขาที่คาบสมุทรบลูเบย์ก็เหมือนโมเดลของเล่นที่ถูกทิ้งขว้างอย่างไม่ใส่ใจ ถูกตัดออกจนหมดและฝังไว้ในทะเลป่าอันป่าเถื่อนแห่งนี้ คำราม เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากลึกในป่าอันไกลโพ้นทำให้กระจกหน้าต่างสั่นสะเทือนเล็กน้อย หมิงเต้าสั่นไปทั้งตัวจิตใจของเขาว่างเปล่า หมู่บ้านพักอาศัย อพยพมา ความคิดที่ไร้สาระนี้คือคำอธิบายเดียวที่เขาคิดได้ในขณะนั้น พ่อแม่ของเขาบ้านของเขาชีวิตที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีการเลื่อนตำแหน่งและการเลื่อนตำแหน่ง ทั้งหมดนี้ถูกตัดให้สั้นลงด้วยการกลับชาติมาเกิดที่อธิบายไม่ได้นี้หรือเฮียจุดจุดจุดเป็นเวลารุ่งสางแล้ว หรืออีกในหนึ่งดวงอาทิตย์สองดวงดวงหนึ่งใหญ่และอีกดวงหนึ่งเล็กได้ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว เวลานั้นเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็น มีเสียงดังของมนุษย์ดังมาจากข้างล่าง เป็นเสียงพูดคุยกันด้วยความตื่นตระหนกที่ชัดเจน หมิงเต้าแต่งตัวเรียบร้อยและเดินออกจากอาคาร ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเขาถูกบังคับให้ยอมรับความจริงอันไร้สาระขององค์การเวียนว่ายตายเกิด เขาอ่านนวนิยายมามากมายแต่เมื่อเนื้อเรื่องกลายเป็นความจริง มันก็เริ่มจะเศร้าเล็กน้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะ หมิงเต้าสาปแช่งอยู่ในใจความคิดของเขาล่องลอยออกไป ทันทีที่เขาออกจากอาคารเขาก็เห็นว่าโครงการที่พักอาศัยบนคาบสมุทรบลูเบย์ทั้งหมดรวมถึงรั้วด้านนอกและประตูหลักสองบานได้ถูกตัดออกอย่างสมบูรณ์และวางไว้บนดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้ ผู้คนนับร้อยทั้งเด็กและผู้ใหญ่มารวมตัวกันที่บริเวณโล่งแจ้ง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนและงุนงง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีทางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือของฉัน ไม่มีแม้แต่ขีดเดียว ชายหนุ่มคนหนึ่งยกโทรศัพท์มือถือขึ้นและโยกตัวไปมา เมื่อวานเมียผมกลับไปบ้านพ่อแม่ แล้วเมียละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชายวัยกลางคนนั่งยองๆอยู่บนพื้นล้อมรอบด้วยก้นบุหรี่นับสิบมวน รัฐบาลอยู่ไหน กองทัพอยู่ไหน พวกเขาจะมาช่วยเราใช่ไหม หญิงชราคนหนึ่งถามทั้งน้ำตาพลางคว้าตัวคนข้างๆไว้ รัฐบาล ดูสิดวงอาทิตย์สองดวงบนท้องฟ้า เราอาจจะไม่อยู่บนโลกอีกแล้ว ท่ามกลางฝูงชนชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำสวมเครื่องแบบรักษาความปลอดภัยกำลังตะโกนใส่เครื่องขยายเสียง ทุกคนเงียบ เงียบ ฉันคือหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยหลิว กัวตง สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนก อยู่ในอาคารพักอาศัยปลอดภัยที่สุด ข้างๆเขาชายหัวล้านสวมสร้อยทองพูดอย่างร้อนใจ ปลอดภัยดีไหมกัปตันหลิวน้ำไฟแก๊สหมดจะบอกพวกเราได้ยังไงว่าปลอดภัย ของในตู้เย็นคงจะเสียวันนี้แน่ แล้วพวกเราอีกตั้งเยอะคองอตายเพราะกระหายน้ำอีกไม่ถึงสองวันแน่ หลิวกาวอตรงหน้าแดงก่ำยิ่งออกไปข้างนอกยิ่งอันตราย ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ในป่าข้างนอก หมิงเต้าไม่ได้มีส่วนร่วมในการโต้เถียง เขาเพียงยืนเงียบๆอยู่รอบนอกฝูงชนเพื่อสังเกต เมื่อเทียบกับคนวัยกลางคนเหล่านี้ เขาสามารถยอมรับความเป็นจริงขององค์การเวียนว่ายตายเกิดได้ดีกว่า ขณะนี้เขากำลังประสบกับปัญหาสองประการ ประการแรกทำไมเขาถึงได้ข้ามภพไปโลกไหน มันคือโลกฝึกตน หรือเป็นแค่ดินแดนหนึ่งของโลก เขาจะมีกลโกงหรือเปล่า เขามีระบบและอาจารย์เก่าๆหรือเปล่า ทุกอย่างล้วนเป็นปริศนา ประการที่สองเราจะอยู่รอดได้อย่างไร ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำเห็นได้ชัดว่าการเอาชีวิตรอดสำคัญกว่า เขาสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในชุดทำงาน ดูเหมือนจะอายุราวๆห้าสิบกว่าๆกำลังกระซิบอะไรบางอย่างกับเพื่อนบ้านไม่กี่คนที่อยู่ไม่ไกล เขาจึงเดินไปหา จุดจุดจุดปั๊มน้ำเสียแน่นอนแต่ถังน้ำดับเพลิงบนดาดฟ้าควรจะยังมีน้ำสำรองอยู่ ซึ่งเป็นถังน้ำระดับสูงที่อาศัยแรงโน้มถ่วงในการจ่ายน้ำตราบใดที่คุณเปิดหัวจ่ายน้ำดับเพลิงที่ปลายสุด น้ำก็น่าจะไหลออกมาบ้างแต่ใครจะรู้ว่าน้ำนั้นอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้ว เพราะมันดื่มไม่ได้เลยถ้าไม่ต้ม ชายคนนั้นชี้ไปที่ดาดฟ้า ท่านซันเท่าแน่ใจแล้วหรือ ผมเป็นช่างประปามาสามสิบปีแล้ว คงไม่ผิดหรอกปัญหาคือจะเอาน้ำลงยังไงแล้วค่อยต้มน้ำ ชายที่ชื่อเท่าซุนขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้ง หมิงเต้าจดจำคำว่าถังน้ำดับเพลิงและน้ำเดือดไว้ในใจ ทันใดนั้นคุณแม่ยังสาวคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหาฝูงชน ร้องไห้โฮแล้วคว้าแขนกัปตันหลิวกัวตงไว้ กัปตันหลิวลูกชายฉันลูกชายฉันเสี่ยวหูหายตัวไป เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาลงไปเล่นกับเพื่อนข้างล่าง แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเมื่อคืนกี่โมงสิบโมงแล้ว น่าจะราวๆสิบโมงแล้วสิบโมงแล้วเหรอ แกกล้าประมาทขนาดนั้นเลยเหรอ แม่สาวหยุดชะงักแล้วน้ำตาก็ไหลลงมาบนใบหน้าของเธออีกครั้ง เขาพักอยู่ที่บ้านเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาเป็นครั้งคราว เธอชี้ไปที่ต้นไม้สูงตระหง่านนอกอาคารที่พักอาศัย เสียงของเธอเต็มไปด้วยเสียงสะอื้น ใครจะคิดว่าภายนอกจะกลายเป็นแบบนี้ ลิวกัวตงก็ถอนหายใจเช่นกัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนร่วมชั้นคนนั้นอยู่ตึกไหนเหรอ ตามเรามาทีหลังก็ได้เดี๋ยวเราค้นทีละหลังถ้าเขาไม่ออกจากตึกนี้ไปล่ะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดตกลงฝูงชนเริ่มเงียบสงบลงความหนาวเย็นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน ไม่มากก็น้อยพวกเขาต่างก็มีครอบครัวของตัวเอง ไม่ได้อยู่ในเขตที่พักอาศัยใครจะรู้ว่ามันเป็นพรหรือคำสาป พวกเขาอาจไม่มีวันได้พบเห็นพวกเขาอีกในชีวิตนี้ หมิงเต้าก็ถอนหายใจเช่นกัน เขาไม่ได้พูดอะไรมากนักหลังจากสำรวจฝูงชนอย่างคร่าวๆ เขาหันหลังแล้วออกจากฝูงชนแล้วเดินกลับไปที่อาคารของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับมาถึงบ้านที่ชั้นแปดเขาก็ปิดประตูเพื่อตัดเสียงรบกวนจากข้างล่าง เนื่องจากเขาไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงตรวจสอบเสบียงของเขาก่อน อาหาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกะหล่ำปลีดองห้าห่อ ไส้กรอกชวงฮุยห้าชิ้น คุกกี้โอริโอเปิดแล้วครึ่งถุง นมสดเก้ากล่อง เบียร์ชิงเต่าสองโหล ข้าวสารครึ่งถุง เครื่องปรุงรสต่างๆ ไข่สี่ฟอง ผักกาดหอมหนึ่งหัวที่มีขอบเหี่ยวเล็กน้อย เหล้า ลาโอกันมา ครึ่งขวด บะหมี่มัดเล็กผูกด้วยเชือกสีแดง และในช่องแช่แข็งมีอกไก่แพ็คห้าร้อยกรัมสิบสองห่อและกาแฟกล่องใหญ่ทั้งกล่องในห้องทำงาน สิ่งนี้คงอยู่ได้เพียงสิบวันถึงครึ่งเดือนเท่านั้น น้ำดื่ม น้ำแร่นองฟู่มากกว่าครึ่งกล่องรวม เก้าพันเก้าร้อย มิลลิลิตร เครื่องมือ มีดทหารอเนกประสงค์กล่องเครื่องมือที่เก็บฝุ่นอยู่บนระเบียง ภายในบรรจุค้อนไขควงประแจและงัดที่เป็นสนิม อื่นๆ ชุดปฐมพยาบาลไฮชิเฮนูโอพร้อมผ้าเช็ดทำความสะอาดแอลกอฮอล์ ผ้าพันแผลและยาสามัญบางชนิดไฟแอร์ช็อคกอสองอันเชือกมัดของที่แข็งแรงหลายม้วน หลังจากค้นหาอย่างยากลำบากหมิงเต้าก็เช็ดเหงื่อเพื่อความอยู่รอดน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เขาพบว่าภาชนะทั้งหมดในบ้านของเขาที่สามารถบรรจุน้ำได้ ได้แก่กาต้มน้ำแก้วเก็บความร้อนสองใบและถังสีแดงขนาดเล็กหลายใบล้วนว่างเปล่า นอกเขตที่พักอาศัยเป็นป่ายังไม่พบแม่น้ำเลย วิธีเดียวที่จะได้น้ำคือรอฝนซึ่งไม่แน่นอนเลย เขาต้องการน้ำเพิ่มขึ้นและต้องการวิธีทำให้บริสุทธิ์ด้วย หมิงเต้าชั่งน้ำหนักชะแลงยาวครึ่งเมตรในมือของเขา มันหนักทำด้วยเหล็กกล้าแข็งมีปลายแบนเหมาะสำหรับใช้เป็นทั้งอาวุธและเครื่องมือ เขาแกว่งมันสองสามครั้งแล้วรู้สึกดี หมิงเต้าเก็บชะแลงไป ขณะที่เขาลุกขึ้นจู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นที่หางตาของเขา นั่นคืออะไร แสงสีฟ้าอ่อนๆเหรอ หมิงเต้าหันศีรษะอย่างรวดเร็ว ห่างจากด้านข้างของเขาไม่ถึงครึ่งเมตร มีฉากแสงสีฟ้าอ่อนขนาดประมาณหนึ่งตารางเมตรแขวนอยู่กลางอากาศอย่างเงียบๆ มันโปร่งแสงครึ่งหนึ่ง เขาสามารถมองเห็นแม้กระทั่งพื้นผิวของวอลเปเปอร์บนผนังด้านหลังผ่านหน้าจอได้ ตรงกลางหน้าจอที่มีแสงสว่างนั้นมีตัวเลขสีขาวเต้นเป็นจังหวะอยู่ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดต่อห้าสิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดต่อห้าสิบสี่ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดต่อห้าสิบสาม จุดจุดจุด นี่คือการนับถอยหลัง หมิงเต้ายื่นมือออกไปแตะหน้าจอโดยสัญชาตญาณ แต่ปลายนิ้วของเขากลับผ่านมันไปโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง ราวกับว่ามันเป็นเพียงภาพฉายหรือภาพโฮโลแกรมเท่านั้น เขาดึงมือกลับและลองอีกครั้งก็ได้ผลลัพธ์เช่นเดิม แม้ว่าหน้าจอจะเป็นภาพลวงตาแต่ความจริงแล้วมันมีอยู่จริงในขอบเขตการมองเห็นของเขา เขาหันศีรษะไปแต่ตำแหน่งของจอแสงยังคงคงที่อยู่ที่พิกัดนั้น มันไม่เคลื่อนไหวไปตามสายตาของเขา แผงก่อสร้าง ตัวอักษรซองสี่ตัวที่เพรียวบางลอยอยู่เหนือการนับถอยหลัง โกงเหรอ นี่เป็นการโกงของเขาใช่ไหม ในฐานะนักอ่านนิยายออนไลน์ผู้มากประสบการณ์ ความคิดนี้แทบจะเป็นสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเขา ประโยชน์มาตรฐานสำหรับผู้ข้ามภพในที่สุดก็มาถึงแล้วหรือ แต่นี่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่านะ หรือทุกบ้านมีกันหมด คำถามนี้สำคัญมาก หากทุกคนมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จะไม่ใช่ข้อได้เปรียบอีกต่อไป แต่จะเป็นกฎใหม่ที่ทุกคนจะยืนอยู่บนเส้นเริ่มต้นเดียวกัน ถ้าเพียงแต่เขามีมันนั่นก็คงจะเป็นไพ่เด็ดที่สุดของเขาในการเอาชีวิตรอดในโลกแปลกประหลาดแห่งนี้ และเขาไม่สามารถเปิดเผยมันให้ใครรู้ได้เด็ดขาด เขาเดินไปที่หน้าต่างอย่างรวดเร็ว ดึงมุมม่านออกอย่างระมัดระวังและมองไปที่หน้าต่างของอาคารฝั่งตรงข้าม หน้าต่างส่วนใหญ่มืดและมีบางบานที่มีรูปร่างเคลื่อนไหว แต่ไม่มีบานใดเลยที่เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนอันเป็นเอกลักษณ์นี้ออกมา จากนั้นเขาก็เดินไปที่ประตูแนบหูไปที่ประตูรักษาความปลอดภัยและฟังเสียงในโถงทางเดินอย่างระมัดระวัง นอกเหนือจากเสียงพูดคุยจางๆจากชั้นล่างแล้วเขาไม่ได้ยินการสนทนาใดๆเกี่ยวกับหน้าจอสีน้ำเงินเลย ตอนนี้ดูเหมือนมีเพียงเขาเท่านั้นที่มีมัน หัวใจของหมิงเต้าเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจห้ามใจเขาหันกลับไปมองม่านแสงที่แขวนอยู่อีกครั้ง